นะความเร็วของรถที่เราได้นำมาแข่งขันแต่ละรุ่นนะครับ
เจ้าหน้าที่ดูเข้าลู่ให้ถูกนะครับเจ้าหน้าที่
ดูเข้าลู่ให้ถูก
ด้วยนะครับ
ครับ
คู่นี้เป็นคู่ที่ใช่ไหมครับคุณ
ก็จะอยู่ในรุ่นแดง
ครับอยู่ในรุ่นสีน้ำเงินครับผม
ในช่วงนี้ช่างภาพเราก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกรายการ จะเขียนข่าว เอาไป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 สูงหน้าอำเภอกับบ้านแก้ว ไทยเจริญปี ตุ้มสีแดง มาแล้วครับมาแล้วผู้ใหญ่ไทยเจริญปีกับตุ้มหน้าอำเภอนะครับครับสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท มาดูกันนะบัดนี้นะครับความมันเริ่มปรากฏขึ้นแล้วตอนนี้
ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป